พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับ คุณนุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> วันนี้หุ้นพลังงานหุ้นลง 15 จุดเลยนะพี่
ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นุ้ยมาบวก16ใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้เลยลบไป 15
16 16ต้องลด16ต้องคืนหมดอ่ะ
โอ้โห
อาถรรพ์ยังแก้ไม่ได้หรอก
คุณพี่นิพนธ์รู้ไหมวันนี้นุ้ยใส่ชุดสีเขียวมานะเนี่ย
นั่นมันเลยลงไง
เลยลงเลย
มันไม่ใช่หรอกมันเป็นจริงๆแล้ว คราวที่แล้วมันพอดีแบบพระเสาร์เข้าพอดี มันเลยขึ้นมันต้องเป็นไปตามที่มันเป็น ทุกวันพฤหัสมันต้องลงนะ
ค่ะ ทุกวันพฤหัส
อ่ะเดี๋ยวดูวันนี้มันจะลง16จุดจริงหรือเปล่า
อันนี้ โอ้โห
ถ้าก็ว่ามันขึ้นมาจากวันพฤหัสที่แล้วนะครับตอนนี้ลงมาที่เก่าของวันพฤหัสเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปติดตามฟังดูนะครับความเห็นตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็ยังมองว่าหุ้นขึ้นไม่จริงนะฮะ ผมก็มองว่าหุ้นเฉพาะขึ้นเฉพาะหุ้นพลังงานนะฮะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นอื่นขึ้นไปอ่ะก็คือเป็นขาย
ขึ้นเพื่อขาย
ตลาดไม่ได้สามารถเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นที่จะมีสัญญาณบอกเหตุว่าจะไป 1,500 เลยนะฮะ
ค่ะ
ตลาดจะอยู่ในช่วงของ การ เป็นขาลงในรอบใน time frame ใหญ่นะฮะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เป็น sideway อยู่นะครับในกรอบ 1,200 กับ 1,400 นะฮะ
ค่ะ
ยังไม่สามารถพ้นบ่วงกรรมตรงนี้ไปได้นะครับ
อืม
ตราบใดถ้ายังไม่มีอะไรที่ ตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ ที่แบบชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของในประเทศนะฮะตลาดหุ้นไม่ขึ้นนะฮะอย่างมากก็คือ sideway นะครับ
อืม
เพื่อรอลง
ก็ยังไม่มีปัจจัยบวกเข้ามา
คือเหมือนรถคันหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันเก่า แล้วเสียนู่นเสียนี่เสียนู่นเสียนี่นะครับคนขับรถก็แย่งกันขับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกัน แล้วก็มีคนอีกคนบอกสองคนไปเลยเดี๋ยวขับเองนะฮะ
อืม
พอขึ้นมาขับว่าอ่ะรถมันพังหมดแล้วนี่หว่าเครื่องก็เสียเกียร์ก็เสียยางก็แตกนะฮะ
อืม ค่ะ
ไปไม่รู้จะไปไหนไปคนมาขับก็บอกเอาคืนไหมคืนก็คืนไม่ได้เนี่ย
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็พยายามบอกว่าจะขับต่อนะแต่ต้องมีหลักเกณฑ์แบบนี้ทุกคนต้องให้ความร่วมมือนะฮะ
ค่ะ
แต่รถมันพังแล้วถามว่ามันต้องซ่อมรถหรือมันซ่อมอะไรฮะมันจะต้องทำยังไงนะ
อืม
ถือว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยนะฮะเราอยู่นะครับในเรื่องของเกษตรนะสินค้าเกษตรเราก็ไม่มีระบบน้ำนะฮะ อันที่สองเสร็จเราก็หนีจากภาคเกษตรมาภาคอุตสาหกรรม
อืม
พอหนีมาภาคอุตสาหกรรมเราก็ไปรับจ้างผลิต
ค่ะ
โดยใช้แรงงานคนไทยแรงงานคนไทยหมดเราก็ไปเอาแรงงานจากต่างด้าวมานะฮะ
อืม
จนวันนี้ต่างด้าวเขาก็เริ่มที่จะกลับไปประเทศเขาเพื่อไปทำที่บ้านเขาไอ้ธุรกิจแบบเรานะฮะ
ค่ะ
เห็นว่ารถคันนี้มันแบบว่า ก็ ก้าวข้ามไปบางส่วนนะครับไปเป็นอุตสาหกรรมบริการนะฮะ
อืม อืม ค่ะ แล้วอืม
แต่ก็พึ่งพาต่างชาติขนาดโรงพยาบาลดีๆยังพึ่งพาต่างชาติอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ค่าหมอค่าอะไรก็แพงหมดนะฮะ ถามว่าไอ้รถคันเนี้ย มันเป็นยังไงฮะ มันจะแข่งขันได้ไหมครับแต่ไม่คิดจะไปแข่งนะคนอื่นก็เป็นเฟอร์รารี่เป็นอะไรกันหมดนะฮะ แต่เราก็ยังบอกเฮ้ยรถเรายังดีอยู่ทำนองเนี้ยนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าภาพของเศรษฐกิจแบบเนี้ย มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยน โครงสร้างรายได้ของประเทศนะครับไปถึงว่าเอาอะไรที่
อืม
อย่างอื่นมาแทนนะครับ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องเปลี่ยนเลยเพราะรถมันคงไม่ได้ใช้น้ำมันแบบเก่านะฮะ มันก็ต้องเปลี่ยนนะฮะมันคงไม่ใช่กระทะมันคงใช้แม็กที่มันเบาขึ้นนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างของรถอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะแต่เราจะเปลี่ยนไหมล่ะ
ค่ะอืม
หรือเราจะเปลี่ยนอะไรนะฮะ
<chuckles>
ที่เปลี่ยนไปทีละอย่างทีละอย่าง เปลี่ยนอย่างนึงมันก็ไม่ balance ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงของการที่ปรับปรุงนะฮะ
อืม
ประเทศไทยอยู่ในช่วงของการที่ต้องเปลี่ยนแปลง นะครับ
ค่ะพี่ขอ
ซึ่งมันยาก
อืมค่ะแล้ว
เนี่ยมันจะไปกระทบกับ ระบบเศรษฐกิจของเราที่ทำให้มันซึมไปนาน นะครับจนกว่าเราจะยอมเปลี่ยนแปลง
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นทุกคนก็จะไปหาอาชีพไปเป็นรัฐบาลกันหมดนะฮะ อาชีพเป็นรัฐบาลมันง่ายนะฮะมันหารายได้ง่ายถูกไหมครับ ไม่ทราบหากันยังไงนะ
<chuckles> แล้วพี่นิพนธ์มองกรอบตลาดยังไงอะคะสำหรับ
ก็
อืม
ผมมองว่านะครับ SET Index มันลงมาแบบนี้นะฮะจริงๆวันนี้
ค่ะ
volume มันไม่ได้เป็นไปตามที่ผมบอกนะครับ หุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันลงมามันก็ไม่ค่อยอยากจะลงแล้วนะฮะมันก็อยู่ที่ปตท.แหละมันลงไหมนะฮะปตท.จะลงไหมก็ต้องไปถามว่าน้ำมันจะลงไหม
อ่า
น้ำมันจะลงไป42เหรียญไหมถ้าน้ำมันลงไป42เหรียญ44เหรียญปตท.ลงไป292เซ็ตก็ลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลุดแล้วนะ1385นะวันนั้น
หนึ่งสามแปดห้า
1384นะฮะ
ค่ะ
วันนี้อาจจะปิด1386 1385นะครับ
อืม
ตามสูตรของเทคนิคก็คือว่าถ้าไม่หลุดไม่ลงมานะ เพราะฉะนั้น future มันก็ลงมาเพื่อที่จะหลุด871เซ็ตก็ลงมาที่จะหลุดนะครับ
อืม ค่ะ
1385ถ้าจะพูดแบบนักวิเคราะห์ก็ได้บอกว่าถาน้ำมันลงอ่ะพูดเซ็ตก็จะลง
อืม้ ค่ะ
นะครับ ส่วนกลุ่มสื่อสารก็จบไปแล้ว สื่อสารจะเอาเรื่องอะไรมาเล่นอีก
สื่อสาร
หาเรื่องอะไรมาเล่นอีก
สื่อสารก็ลงค่ะ
ไม่มีแล้วไงพอประมูลเสร็จมันก็จบแล้วนะฮะวันนี้ประกาศวันไหนไม่รู้นะครับเคาะปึ้งทีเดียวจบเลยแล้วก็อีก2 ชั่วโมงก็จบแล้วสื่อสารก็ ต่างคนต่างกลับไปทำงานของตัวเองนะฮะ ธนาคารพาณิชย์เศรษฐกิจโตใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แฟบลงมาละราคาธนาคารพาณิชย์ต่ำกว่าวันที่ประกาศเกือบทุกตัวยกเว้นเคแบงก์ นอกนั้นราคาต่ำกว่าราคาที่ก่อนประกาศว่าเศรษฐกิจดีทุกตัวนะฮะ
อืม ค่ะ
คือเราต้องดูความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ นะครับ แล้วเซฟถามว่าทำไมไม่หลุด1380วันนี้
พี่นิพนธ์เหมือนสัญญาณไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ
ได้ยินไหมครับ
อ่ะตอนนี้ได้ยินแล้วค่ะ ค่ะ
เราถามว่าเซ็ตทำไมวันนี้ยังไม่หลุด1380ปตทไงฮะปตทยังไม่หลุดอยู่ตัวเดียว
โอ้ แล้ว
ปตทที่ดึงเซ็ตอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ตลาดหุ้นไทย เสียรางวัลแน่ถ้าปตทหลุด300ลงไปนะฮะ เซ็ตก็จะลงเพราะปตทตัวเดียวเนี่ยนะฮะ
โอ้โหเหลือนิดเดียวตอนนี้ลงไป8 บาทละ
ถ้าปตทลงไปที่เก่านะฮะวันนี้เซ็ตมันหลุด1380ไปแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนในปัจจัยต่างประเทศราคาน้ำมันกำลังจะลงนะฮะวันนี้เยอรมัน จะหลุด 17,500หลุดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เขาก็จะ rebound เลยของเขาไปนะฮะเพราะฉะนั้นแนวโน้มมันจะเป็นลงนะครับ ลงไปก็เป็นแบบว่า soft landing นะฮะ ไม่ได้ลงแบบแรงๆนะครับ แต่ลงมาแบบนี้ก็คือ มันบอกว่าห้ามหลุดถึง380นะ เพราะฉะนั้นถึง1380มันก็จะพยายามจะไปหลุด นะครับแต่ถ้าเราปิดนะครับคืนนี้ราคาน้ำมันยังไม่เซ็ตนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็วันที่20คือพรุ่งนี้ราคาน้ำมันก็คือ อีกหนึ่งวันซึ่งเราปิดอยู่ถูกไหมครับ วันที่20จะเป็นวันที่นะฮะ จะมีการส่งมอบสัญญาน้ำมันนะครับ
อืม
ก็ของเดือนนี้เดือนพฤษภานะฮะ
ค่ะ
ก็จะต้องส่งมอบกันหมายถึงว่าเคลียริ่งกันให้จบนะฮะใน
อืม
วันที่15วันทำการนะฮะ
ค่ะ
นับจากต้นเดือนนะครับก็ตรงวันที่20พอดี
อืม
พอส่งมอบน้ำมันอยู่อันนี้ ราคาน้ำมันก็จะหาทิศทางใหม่ นะครับว่า
อืม
เจ้าเนี่ย สะสมฝั่งไหนไว้นะฮะ ถ้าสะสมฝั่ง
อืม
short ไว้น้ำมันก็จะลงนะครับ
ค่ะ
พอน้ำมันจะลงก็บอกว่าสต็อกเกินสต็อกเกิน นะครับ supply ไม่เกินละนะฮะทำนองเนี้ยนะฮะน้ำมันก็จะลงนะครับ พอลงไปถึงที่สองก็บอกว่าสต็อกขาดสต็อกขาด
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่แบบนี้เรื่อยไปเรื่อยมาปวดหัวนะครับ
ได้
ลงไปนะครับเงินบาทอ่อนไปถึง 36 บาท36บาท50นะครับตอนนี้ก็บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
เราก็ลงไปเงินบาทก็อ่อนไปปึ้งแลกเงินกลับเข้ามาในเมืองไทยใหม่ถูกไหมครับ
อือฮึ
พอมิถุนาไม่ขึ้นละ พูดวิ่งกลับใหม่นะครับกำไรค่าเงินอีกนะฮะเล่นอยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะมีพี่
ตลาดจะเป็นอยู่แบบนี้จะไปหลงทางนะ
ค่ะ มีพี่ฝากถามมาปตทพุทธได้ไหมคะ
คือถ้าฟังเราดีๆนะ
อืม
คือมันเราพูดมาตั้งแต่315
ค่ะ
นะครับ คือมันจะสร้างปัญหาให้เรานะฮะ
อ่า
คือปตทลงมาวันนี้วอลุ่มไม่ได้เยอะผมคิดว่าปตทลงไป292ถึงแล้วกันนะฮะ อย่าให้ผมตอบว่าพูดได้หรือไม่ได้คือมันต้องพูดมาแล้วนะ
292เหรอคะ ค่ะ พุทธมาแล้วนะคะ
คือการเล่นฟิวเจอร์เนี่ยผมเรียนนิดหนึ่งนะครับว่ามันต้องทำในจังหวะที่สมควรนึกออกไหมฮะ
อืม ค่ะ
คือถ้ามาทำเนี่ยอย่างวันนี้ปตท.มันลงมา8 บาทเนี่ยพอตอนเช้าวันจันทร์มันเด้งไป4 บาทถูกไหมครับ
อ่ะค่ะ
ไปพูดไว้เกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดมีปัญหาถูกไหมครับ
อือหือ
ตกใจปิดไปปตท.ลงไปอีกก็ไม่ได้อะไรนะเพราะนั้นเวลาจะทำเล่น
ค่ะ
single stock เนี่ย
อืม
หรือเล่นฟิวเจอร์เนี่ยต้องทำในจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ
TFEX หลุด889นะฮะ short เลยแต่ถ้ามาถามว่า879เนี่ย short ได้ไหมถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ผมมองแค่878เนี่ย ผมว่ามอง878มีเด้ง
878
มีเด้งแต่สุดท้ายจะหลุด871จะหลุด870โอเคไหมครับ
มีเด้ง ค่ะพี่
เมื่อเช้าเนี่ยผมก็มีออกรายการหนึ่งผมบอกว่า889แล้วจะลงไป878นะก็ลงไป
อ่ะ
878.2 นะครับ
แล้วสำ
แล้วเป็นไงต่อก็ให้ดูราคาน้ำมัน
อือหือ
นะครับ
แล้วสำหรับทีเฟกตอนนี้ล่ะคะ
ที่เฟดตอนนี้มันก็คือเป็นลงต้อง short มาแล้วนะฮะคือเมื่อเช้าเนี่ยหลุดเทรนนะครับ
ค่ะ
หลุดเทรนแล้วก็หลุด886 886เป็นตัว short สุดท้ายของเรานะฮะ
อืม
คือ stop loss ของ daily chart นะฮะ
ค่ะ
คือเราก็หลุด889 886เนี่ยต้อง short แล้วถือ short อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะถามอีกแต่ถึง short ได้ไหมใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
ได้แต่น้อยๆใช่ได้แต่น้อยนะฮะ
ได้แต่น้อยนะ ค่ะ
แต่ถ้ามาเช้าว่าได้เต็มๆนะ
โอ
อย่าลืม้ว่าเซ็ตลงแต่ volume มันไม่ได้แบบ 40,000 50,000
อือหือ
นะครับหมายถึงว่า
ค่ะ
คนที่จะขายเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกว่าอยากขายหรือไม่ขายนะฮะ ก็ยังก้ำกึ่งอยู่ยังมีความหวังอยู่นะครับว่าหุ้นยังขึ้นได้อยู่ นะครับก็ยังไม่ได้ขายออกมาอันที่สองก็คือต่างชาติก็ยังถือฝั่งรองอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้ปัจจัยทางด้านน้ำมันมันอยู่ในมือเขาไงถูกไหมครับ
อืม
มันอยู่ที่เขาจะทำยังไงกับเขานะครับ เพราะฉะนั้นการ short แถวนี้มันก็
BEM
เขาเรียกว่า short แถวนี้ไม่ได้เปรียบ
ค่ะ
นะครับ ส่วนทองคำก็หลุด
ทองคำ
1260ลงมาให้ตัวเลขไปเลยละกัน1246 ที่หน้าที่จะเข้าไป
อืม
open long นะฮะ
ค่ะ
1246ผมมองว่าค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนลงมาก่อนในระลอกหนึ่งนะฮะหลังจากที่สร้าง
1246 ค่ะ
neckline นะฮะของ Head and Shoulder Bottom แถวๆ95นะฮะ
อืม อืม
ก็ต้องย่อมาทำไหล่ขวาเพื่อที่จะแข็งท่าขึ้นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นจังหวะนี้ทองคำก็มีโอกาสที่จะย่อก่อน
ย่อก่อนเนาะ
นะครับใช่
ค่ะ เมื่อเช้าพี่นิพนธ์ให้ดู BEM ใช่ไหมคะหุ้น
BEM มีคนถามนะฮะ
อ่า อ๋อมีคนถามอือฮึ
มีคนถาม
อืม ได้ค่ะพี่นิพนธ์
BEM ก็เล่นตามข่าวนะก็ยังทะเลาะกันอยู่ว่าใครชนะใครแพ้อยู่ตัวตุลาการเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งมันไม่ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะ
pattern มันเป็นแบบ reversal นะฮะ
อือฮึ
มันจบรอบอะฮะมันเป็นแท่งแดงใหญ่นะครับ
ค่ะ
ต้องระวังแล้วนะครับ
อืม ขอแอดวานนิดนึงได้ไหมคะพี่
ไอ้วัดก็ขึ้นไป ปิด gap นะฮะปิดไม่มิดนะพี่เข้าตานะฮะ160 163นะครับ
ค่ะ
ปิดไม่มิดปิดแล้วลงนะลงก็แสดงว่าจะลงไปที่144ใหม่นะฮะ แล้วก็จะขึ้นไป test ใหม่ทีที่160นะครับ
ค่ะ
163.5นะฮะ จะขึ้นไป test อีกทีหนึ่งนะฮะ
หนึ่ง
แต่เนื่องจากปิดไม่มิดก็ต้องลงมาก่อนนะฮะ
163.5 เหรอ อ๋อ
แล้วขึ้นไปครั้งแล้วค่อยดู
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้คือ Advance เราก็ดูว่าจบข่าวแล้วนะฮะ
ค่ะ
จบข่าวแล้วก็จบแล้วก็ลงนะฮะ
อืม อืม ได้ค่ะพี่แต่ก็ ตลาดก็รอสัปดาห์หน้าเนาะ
รอสัปดาห์หน้า
ค่ะ
นะครับ pattern ก็เป็นลักษณะของการใช้ way down นะฮะ
อือฮึ
เพื่อที่จะหาจุดที่จะ rebound ใหม่นะฮะ
ค่ะ
แต่ในภาพใหญ่ก็คือโอกาสแพ้สูงกว่าโอกาสชนะนะฮะโอกาสที่จะขึ้นไป 1,500 1,440 อะไรที่นักวิเคราะห์บางคนนะฮะที่บอกนะเริ่มเลือนลางไปทุกทีนะฮะ
ค่ะ อืม อือฮึ
ยังมีแสงเรื่องลางอยู่นะครับแต่ค่อนข้างเลือนลางไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ออกแนวเรือนล้างเลยเหรอคะ
ชอบออกแนวเลือนลางนะฮะ คือผมเรียนนิดนึงเซตลงไปเนี่ยสมมติลงไป 1,300 นะไม่ได้เยอะนะ
ค่ะ อือฮึ
ไม่ได้เยอะนะครับหุ้นบางตัวก็ไม่ลงแต่หุ้นตัวไหนเนี่ย
อือฮึ
ส่วนใหญ่มันจะมักจะเป็นตัวของเราไง
ค่ะ
นะครับสมมติมีโพลีตัวหนึ่งนะครับ กับมีตัวหนึ่งโซล่านะ
อ่า โซล่า
กลับบ้านเก่าแล้วนะฮะคือเจอไปสองตัวรอบนี้นะฮะ กลับบ้านเก่านั้นเราถึงบอกว่า ให้ถือเงินสด 90% แล้วเงินเอาไว้เล่นหุ้นรายตัวในกลุ่มพลังงานนะฮะ
ค่ะ
ถ้ายังถือหุ้นกระจายพอร์ตอยู่เป็น 10 20 ตัวนะแต่ละรอบเนี่ยจะโดนทีละตัวละตัวนะฮะ
อืม อืม
แล้วพอร์ตมันจะขาดทุนตลอดนะฮะ
ค่ะพี่
ต้องถือเงินสดให้ได้ก่อนนะครับ
อืม ได้ค่ะพี่นิพนธ์
ครับผมครับสวัสดี
ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันวันอาทิตย์นะคะพี่ 89.5
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะกรรมการ